ในมุมของคุณจตุพรพรหมพันธ์อดีตประธานนปชนะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันบอกไม่เชื่อก้าวไกลประสานรอยร้าวสวจัดตั้งรัฐบาลได้คือคาดไปถึงขั้นว่าการเมืองไทยเนี่ยมีโอกาสไปถึงการชุมนุมนะฮะขณะที่วันนี้ศาลก็มีการสั่งจำคุกหนึ่งปีสิบสองเดือนนะครับที่มีการนำม็อบบุกบ้านสี่เสาเมื่อปีห้าสิบนะครับท่าทีจากคุณจตุพรนะครับแสดงความเห็นเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลของทางก้าวไกลบอกว่าแม้จะรวมเสียงสสได้หนึ่ง สามร้อยสิบสามเสียงก็ตามนะครับแต่ว่าด่านสำคัญก็คือการรวมเสียงสนับสนุนสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดก็เชื่อว่าเป็นไปได้ยากเพราะว่าท่าทีของสวทั้งสองร้อยห้าสิบเสียงชัดเจนแล้วว่าไม่สนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกอาจจะมีประปรายที่จะลงมติตามเสียงประชาชนการปิดสวิตช์สวคงทำได้ยากเพราะว่ามีสายตรงสั่งให้สับคัดเอาท์ไม่ลงมติให้ใครหากพรรครัฐบาลปัจจุบันจับมือกันไว้แน่น หนึ่งร้อยแปดสิบกว่าเสียงการเมืองจะเข้าสู่ทางตันทันทีเพราะหากมีพรรคร่วมฝ่ายค้านพรรคใดพรรคหนึ่งทิ้งก้าวไกลไปจับขั้วกับรัฐบาลเดิมก็จะทำให้การเมืองเดินหน้าต่อได้แต่พรรคนั้นๆต้องยอมถูกประณามซึ่งคงไม่มีพรรคใดกล้าแลกดังนั้นตัวของคุณจตุพรเองก็เลยบอกว่าขอภาวนาให้ทางก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จแม้จะมองไม่เห็นหนทางก็ตาม นอกจากนี้ยังมีด่านกกตที่มีเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการยุบพรรคห้าพรรคการเมืองอยู่ในมือก็อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาลดังนั้นจุดชี้ขาดอนาคตทางการเมืองจะอยู่ที่กกตและศาลรัฐธรรมนูญครับ
วันนี้ภาวะของประเทศถึงทางตันต้องยอมรับความเป็นจริงก่อน ว่าไม่สามารถจะตั้งรัฐบาลได้ ผมก็ภาวนาให้เขาจัดสำเร็จแต่ว่ามองหาความสำเร็จไม่เจอมีหนำซ้ำในช่วงสองเดือนนี้เนี่ย ยังไม่รู้ว่ากกตจะลงมือตามคำร้องอย่างไร ไม่ว่าเรื่องคุณสมบัติของคุณพิธาเอง เรื่องการยุบพรรคเนี่ยนะครับอย่างน้อยห้าพรรคการเมืองนะครับที่มีเรื่องถูกยุบพรรคซึ่งเป็นพรรคที่ได้คะแนนเป็นหลักกันทั้งสิ้นว่ากกตจะชี้อย่างไรไม่นับใบแดงเหลืองส้มนะครับที่จะมีการแจกกันอีกดังนั้นเนี่ยนะครับจุดชี้ขาดทางการเมืองขณะนี้จะอยู่ที่กกตและศาลรัฐธรรมนูญ
ขณะที่วันนี้ครับศาลนัดฟังคำพิพากษาคดีชุมนุมปิดล้อมบ้านสี่เสาเทเวศซึ่งเป็นบ้านพักของพลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษสำนวนที่สองนะครับที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญาสิบเป็นโจทยื่นฟ้องนายจตุพรและนายสราวุธนะครับผู้ชุมนุมนปช เป็นจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สองในความผิดฐานร่วมกันมั่วสุมตั้งแต่สิบคนขึ้นไปใช้กำลังประทุษร้ายหรือกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่โดยใช้กำลังประทุษร้าย ศาลวิเคราะห์แล้วเห็นว่าจำเลยที่หนึ่งกระทำผิดครับในข้อหาเป็นผู้สนับสนุนต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานจำคุกหนึ่งปีฐานมั่วสุมสั่งจำคุกสามปีแล้วจำเลยให้การเป็นประโยชน์ลดโทษกึ่งหนึ่งคงจำคุกจำเลยร่วมหนึ่งปีสิบสองเดือนครับแล้วก็ให้นับโทษต่อจากคดีอื่นที่ศาลอาญาได้พิพากษาไว้แล้วส่วนจำเลยที่สองศาลพิพากษายกฟ้องครับภายหลังคุณจตุพรยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์ขอปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างอุทธรณ์ศาลพิจารณาแล้วอนุญาตปล่อยชั่วคราวราคาประกัน สองแสน บาทโดยไม่ได้กำหนดเงื่อนไขครับ